เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานมาม่าหม้อไฟที่หม้อใหญ่เครื่องแน่นที่โคราชครับ มาม่าหม้อไฟเครื่องแน่นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่ดูน่าทานนี้เป็นของร้านมาม่าลุงหมี ทำรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนคุณทศพลหักทะเลหรือพี่โจ๊กวัย สี่สิบสี่ ปีเป็นเจ้าของร้านมาม่าลุงหมีโดยตั้งชื่อนี้เพราะพี่โจ๊กมีหุ่นหมีร้านตั้งอยู่บริเวณปากซอยสืบสิริ สิบแปด ถนนสืบสิริ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาเมนูเด็ดคือมาม่าหม้อไฟมาม่าหมูสับมาม่าต้มยำน้ำข้นใส่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ปลาหมึกบั้งหมูไข่ปลาเส้นปูอัดลูกชิ้นปรุงน้ำต้มยำรสชาติทีละหม้อเดิมทีนะครับพี่โจ๊กเป็นพนักงานบริษัทตำแหน่งที่ปรึกษาประเมินราคาซ่อมสีและตัวถังแต่อยากหารายได้เสริมจากสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นคือการทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจึงฝึกทำจนถูกใจตัวเองและคนใกล้ชิดจึงตัดสินใจมาเปิดร้านขายมาม่าลุงหมีเริ่มแรกเปิดขายเป็นรถฟู้ดทรัคมีโต๊ะนั่งเพียงสามโต๊ะจนมีโต๊ะมากมายและคนเต็มอย่างที่เห็นเมนูเด็ดของร้านมาม่าลุงหมีคือมาม่าหม้อไฟราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับลูกค้าที่มาคนเดียวทางร้านมีเมนูมาม่าต้มยำน้ำข้นกุ้งแม่น้ำราคาเก้าสิบเก้าบาทเมนูมาม่าหมูสับมาม่าหมูสับต้มยำน้ำข้นมาม่าต้มยำน้ำข้นทะเลมาม่ารวมมิตรหมูสับทะเลในราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทพี่โจ๊กขายเมนูมาม่าหม้อไฟวันละยี่สิบหม้อและเมนูมาม่าอื่นๆอีกวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ ชามเราไปคุยกับพี่โจ๊กเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับพี่โจ๊กครับอยากให้พี่โจ๊กช่วยเล่าที่มาของการเปิดร้านให้ฟังหน่อยครับ
ก็หารายได้พิเศษครับเราเป็นคนชอบทานมาม่าคุยกับน้องดูว่าเราลองขายมาม่ากันดูไหมแล้วก็ทำให้ข้างบ้านแล้วก็เพื่อนๆทำให้เพื่อนเราทานก่อนปรากฏว่าเขาถูกปากเขาชอบก็เลยลองมาเปิดร้านขายดูครับ
เมนู signature ของทางร้านคืออะไรครับ
signature ก็จะเป็นมาม่าหม้อไฟนะครับผมแล้วก็มาม่าต้มยำกุ้งแม่น้ำนะครับผมท่านที่ไม่ทานเผ็ดก็เป็นมาม่าทะเลรวมมิตรอะไรพวกนี้ครับ
รายได้ต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นต่อเดือนครับผม
ขายมาม่าหม้อไฟได้วันละกี่หม้อครับ
หม้อไฟผมจะเอามาแค่วันละยี่สิบหม้อเพราะว่าผมขายแค่ประมาณห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มแล้วก็เป็นชามก็จะได้ประมาณห้าสิบถึงหกสิบชามต่อวัน
รายละเอียดเพิ่มเติมของที่ร้านนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook มาม่าลุงหมีโคราชครับ เงินเดือนอยู่กับเราถึงวันที่ห้า แต่มาม่าจะอยู่กับเราถึงสิ้นเดือน เพราะเอาเงินไปซื้อมาม่าหมดแล้ว เช่นเคยนะครับช่วงท้ายรายการของเราครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านเปาบุญปังจังหวัดราชบุรีไว้ใช้กันเลยครับ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรายการของเรานะครับมีเพจใหม่แล้วนะครับชื่อเพจว่าทำดีรวยได้เพจจริงย้ำว่าต้องมีเพจจริงต่อท้ายด้วยนะครับเพราะว่าเพจเก่าเนี่ยถูกแฮ็กไปแล้วฝากแฟนรายการนะครับไปกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรายการทำดีรวยได้ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อน